สะบักจมนะคะ อาการที่เกิดขึ้นก็คือจะรู้สึกปวดลึกๆข้างในสะบักค่ะ แล้วก็อาจจะร้าวชาลงแขนได้นะคะ วิธีในการกดเพื่อแก้อาการค่ะ เราก็จะใช้เทคนิคนะ โดยให้คนไข้เนี่ยไขว้แขนมาทางด้านหลังค่ะ ขอบสะบักตรงเนี้ยก็จะชัดเจนมากขึ้น ซึ่งเป็นตำแหน่งของกล้ามเนื้อที่เราจะเน้นนวดกดลงไปนะคะ ใช้นิ้วโป้งของเรานะ ในการกดลงไปค่ะ กดแล้วก็ดันนะ ดันลึกๆอยู่ภายในสะบักนะ เราจะไม่กดลงไปบนกระดูกค่ะอ่ะ ถ้าหากใครรู้สึกว่านิ้วของเรานะไม่สามารถเข้าถึงจุดได้ค่ะ อาจจะใช้เป็นตัวช่วยตรงนี้นะคะ เพื่อให้สามารถกดได้ถึงจุดมากยิ่งขึ้นนะ เราจะเลาะไปตามนี่ค่ะ ตามร่องตามซอกของสะบักเห็นไหมคะ การใช้ตัวนี้สามารถทำให้ร่องเนี่ยมันลึกได้เพิ่มมากขึ้นนะ